วัสดีค่ะพบกับเข็มกับช่อง Drawing Story ค่ะ วันนี้นะคะเข็มก็จะมาสอนทุกคนนะคะสร้างสติ๊กเกอร์ไลน์กันนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างสติ๊กเกอร์ไลน์นั้นนะคะ เราต้องมีบัญชีในการสร้างสติ๊กเกอร์ไลน์ก่อนนะคะ วันนี้นะคะเข็มก็จะสอนทุกคนอย่างช้าๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนทำตามกันได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยค่ะ
Drawing Story.
สิ่งที่เราต้องมีในการสมัครนะคะหนึ่งนะคะก็คือบัญชีไลน์ของเรานี่เองนะคะ ที่เราไว้แชทพูดคุยกับเพื่อนๆเลย แล้วก็บัญชีอีเมลนะคะ ในคลิปนี้เข็มจะไม่ได้สอนการสมัครในส่วนนี้นะคะ เพราะเข็มคิดว่านะคะเพื่อนๆก็คงจะมีกันทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะให้เพื่อนๆเข้าในโทรศัพท์ของเราเลยค่ะ เข้าบัญชี ไลน์ของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงมุมบนนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นรูปตัวตั้งก้านะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราเข้าหน้านี้มาแล้วนะคะ เราก็จะเจอเมนูบัญชีนะคะ ที่วงสีแดงๆรูปแรกเลยนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกเข้าไปค่ะ แล้วก็จะมีตรงเมนูอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะคะ ให้เราจัดการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ โดยใช้อีเมลของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อไปนะคะจบขั้นตอนในมือถือนะคะ เราก็เข้าเว็บไซต์นะคะ creator dot line dot me นะคะ การเข้าเว็บไซต์เนี่ยเข็มแนะนำนะคะ เข้าด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ หรือจะเป็นแท็บเล็ตหรือ ipad นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้าเป็นแท็บเล็ตหรือ ipad เนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตมุมบนจะมี จุดสามจุดอยู่ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นเดสก์ท็อปนะคะ ก็จะเจอหน้านี้เลย แล้วให้เพื่อนๆกดลงทะเบียนได้เลยค่ะ พอเพื่อนๆเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ เขาก็จะถามหาอีเมลและรหัสผ่านนะคะ อันนี้ใช้ที่เราได้ไปลงทะเบียนในแอป ไลน์ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กรอกลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะคะ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะคะ รูปซ้ายนะคะ จะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะของเรานะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นหน้าแอปบนมือถือนะคะ บนหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็จะมีรหัสผ่านสี่ตัวนะคะ ให้เราเข้า ให้เรานำรหัสนี้นะคะ เข้าไปในแอปโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ แล้วก็ใส่รหัสลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดยืนยันตัวตนนะคะ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลนะคะ ส่วนตัวของเราได้เลยนะคะ อะตอนแรกนะคะก็ที่ตุกตรงยอมรับนะคะ มันก็จะมีเงื่อนไขนะคะ การใช้บริการของเขานะคะ อ่าแล้วก็อันที่สองนะคะ ก็เลือกประเทศนะคะ เราอยู่ในประเทศไทยนะคะ เราก็เลือกเป็นประเทศไทยนะคะ แล้วก็รูปแบบธุรกิจเนี่ย เข็มแนะนำว่าให้เลือกส่วนบุคคลนะคะ ต่อไปนะคะ ชื่อผู้สมัครก็เป็นชื่อของเราจริงๆเลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนนะ อันที่เมนูที่ห้านะคะ ชื่อทางการค้านะคะ เข็มก็ใส่ชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ อ่า ต่อไปเป็นอันที่หกนะคะ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์นะคะ อ่า เข็ม อ่า ประเทศไทยนะคะ ก็บวกหกหกนะคะ ศูนย์แปด ใช่ไหม เราตัดเลขศูนย์ข้างหน้าออกไปนะคะ หนึ่งตัวก็เป็น แปดสี่ อย่างเงี้ย ได้เลย นะคะ แล้วก็อีเมลนะคะ อีเมลก็เป็นอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะคะ รหัสไปรษณีย์ที่อยู่ก็ใช้ที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่า เข็มกรอกเหมือนกันเลยทั้ง เก้า และ สิบ นะคะ กรอกเหมือนกันเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆกดยืนยันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่สองเนี่ย เขาจะ อ่าบอกข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อที่จะยืนยันข้อมูลว่าที่เราใส่ไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า เราก็เช็คดูอีกครั้งนะคะ ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดลงทะเบียนได้เลยค่ะ ในหน้าที่สามนะคะ อ่า เป็นการเสร็จสิ้นการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางไลน์เขาก็บอกว่าเขาจะส่งนะคะ เพื่อที่จะให้เรายืนยันนะคะ ไปทางอีเมลของเรานะคะ เสร็จหน้านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปเช็คอีเมลของเรานะคะ ถ้ายังไม่เจอนะคะ เพื่อนๆลองเอ่อเช็คในอีเมลขยะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันจะเจอแบบนี้นะคะ มันก็จะมีลิงก์นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดลิงก์เพื่อยืนยันนะคะ เมื่อยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ทาง line Creator Market เนี่ย เขาก็จะส่งข้อมูลบอกว่าเสร็จสิ้นนะคะ การลงทะเบียนเป็น Creator เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าเว็บไซต์ creator dot line dot me ได้เลยนะคะ กลับมาหน้าเว็บไซต์อีกครั้งนึงนะคะ creator dot line dot me ค่ะ นะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ด้านฝานะคะ ตรงบนนะคะ ที่วงสีแดงไว้นะคะ ให้เพื่อนๆกดหน้าของฉันนะคะ และเหมือนเดิมนะคะ ก็เขาก็จะถามหา อีเมลนะคะ กับรหัสผ่าน แล้วก็กรอกไปเหมือนเดิม สำหรับบางเครื่องนะคะ ก็เข้าหน้าหลักได้เลย แต่สำหรับบางเครื่องนี่ ก็เขาจะถามหารหัสเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เหมือนที่เราทำครั้งแรกเลยนะคะ ก็จะได้หน้านี้มานะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ คือหน้านี้ทุกคนพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับของบางคนนะคะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆไปตรงมุมขวามือด้านบนเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ สำหรับบางเครื่องที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการสมัครนะคะ ต่อไปนะคะใน อี พี ต่อไปเนี่ย เข็มก็จะมาอธิบายส่วนของหน้าเว็บนะคะของ creator dot line dot me นะคะ ว่าส่วนสำคัญที่เราต้องรู้เนี่ย ก็คือส่วนไหนบ้างนะคะ ก็ วันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เข็มด้วย เข็มก็ยังมีคลิปที่ว่าให้ทุกคนเรียนรู้ในการวาดรูปนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมาสร้าง character นะคะทำ stickerline ได้นะคะทุกคนมีคลิปทุกวันเลยนะคะ ส่วน อี พี ถัดไปเนี่ยเข็มก็จะมาอัดนะคะ ลงให้เร็วที่สุดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ